ธุรกิจแฟรนไชส์ญี่ปุ่น มอบสิทธิพิเศษเพียบสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบ รู้หรือไม่ว่าการรับมือการระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศญี่ปุ่นกำลังอยู่ในขั้นวิกฤตอย่างหนัก ปัจจุบันมีประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนครบ สอง โดสแล้ว เพียงแค่ สามสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมด โดยเหตุนี้ทางภาครัฐและเอกชน จึงต้องงัดสารพัดวิธีมากระตุ้นให้ประชาชนออกจากบ้าน มาฉีดวัคซีนให้ครบ เพื่อให้เศรษฐกิจและสังคมเดินหน้าต่อได้อย่างรวดเร็วสำหรับไอเดียในการจูงใจให้ประชาชนออกมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิดกันมากขึ้น ก็คือการมอบสิทธิพิเศษ หรือส่วนลดสินค้าและบริการต่างๆ หากผู้ใช้บริการยื่นหลักฐานที่แสดงว่าตนเองได้รับวัคซีนครบแล้ว ตัวอย่างธุรกิจแฟรนไชส์ในญี่ปุ่น มอบข้อเสนอสุดพิเศษให้ผู้ฉีดวัคซีนครบ ได้แก่ หนึ่ง คาราโอเกะการ ร้านคาราโอเกะแฟรนไชส์ธุรกิจเอนเตอร์เทนเมนต์ทุกสาขาจะมีส่วนลดค่าห้องคาราโอเกะให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีหลักฐานหรือรูปถ่ายมายืนยันได้ว่าได้รับวัคซีนครบแล้ว และโปรโมชั่นส่วนลดดังกล่าวไม่ได้มีระบุถึงวันหมดเขตด้วย สอง เอ พี เอ Hotel แฟรนไชส์โรงแรม โรงแรมเครือ เอ พี เอ ทุกสาขาในญี่ปุ่น มีส่วนลดในกรณีนำหลักฐานการฉีดวัคซีนมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งโรงแรมมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเข้าใช้บริการห้องพักในวันที่ฉีดวัคซีน สนนราคาที่ สิบสอง ชั่วโมง สามพัน เยน หรือหากค้างคืนเพิ่มเงินอีกเพียง ห้าร้อย เยนเท่านั้น สามพันห้าร้อย เยน เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท สาม วัตามิกรุ๊ป ร้านอาหารแฟรนไชส์ ใครที่เคยเล่นเกมซีรีส์ยากุซ่ามาบ้าง อาจจะพอคุ้นกับชื่อแบรนด์นี้ เพราะวาตามิมีปรากฏในฐานะหนึ่งในร้านอาหารที่ผู้เล่นสามารถแวะได้ในคามุโรโจ ที่เป็นเมืองสมมุติในเกมนั่นเอง มอบสิทธิพิเศษเครื่องดื่มฟรีหนึ่งแก้ว สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบ โดยแคมเปญจะมีไปตลอดช่วงที่ญี่ปุ่นประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน และยกเลิกเมื่อสถานการณ์กลับมาเป็นปกติ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ออนไลน์สเตชัน ดอท เน็ต
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchise Center และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ